เอ้ย บุญใหญ่แล้วครับเนี่ย
180 ประเทศ
มาแล้ว มาแล้ว งดเป็นเดือนครับ
พี่น้องทุกครอบครัว ผู้ใดก็อยากพักหัวก็มาแต่งตัวสวยๆ มาทางด้านงานต้อนรับ
หลังจากงดมาโดนพี่น้อง
หลายสิ่งหลายอย่าง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังหลานนี่ กำลังเฮ็ดหยังเนี่ย
ไหว้ครูครับ ไหว้ครูกอง
นี่ครับ กำลังสิขึ้นภูกองแล้ว ทีมงานพี่น้อง
คือพระครูเฮาก็ไปใส่ไว้หลายบ้านร้อย แต่ว่าประมาณ 108 บ้าน
มันม่วนกันพี่น้อง ตะเบิ่งครับ มื้อนี้ จวดๆ กันเลยมื้อนี้
จวดเลยครับ
นอนบ้านละสองสามคนมันก็หลาย
มื้อนี้เป็นงานใหญ่พี่น้อง มาหา
แล้วก็รวม
เมื่อคืนมาว่าสิออกมา พญาทุน พาพญาทุนมาโรงพยาบาลพอดี 6 ทุ่มยังว่ามาฮอดบ้าน เจ้าเมียมาไหน
มื้อนี้เป็นมื้อที่บวชสกาบ้านหนองไผ่ มีความพร้อม มีความพร้อมส่ำใดในการจัดการงาน เพราะว่า
กำลังลองแข่งพี่น้อง กำลังลองแข่ง
เราลองเกียร์พี่น้อง เราลองเกียร์
ไปสูงระดับเจ้าคณะอำเภอ
มันเป็นแม่ไม่หน่อยนะ
ระดับท่านนายอำเภอเป็นผู้เลือกว่าให้ลงวัดบ้านหนองไผ่ แสดงว่าวัดบ้านเฮามีความพร้อมสูง
มาหลายหมู่บ้านพี่น้อง มื้อนี้เป็นงานครับ งานบุญ งานบุญใหญ่ งานบุญใหญ่ งานบุญใหญ่อยู่บ้านครับ ทอดเทียนโฮมพี่น้อง ปี 2566 ครับ กำลังเริ่มงาน กำลัง
มีความพร้อม มีด้านวัด ด้านชุมชน มีความพร้อมพอที่จะต้อนรับพี่น้อง แขกต่างๆ กำลังทยอยมาเด้อพี่น้องผู้ใดแต่งตัวบ่ทันแล้วก็รีบๆ จักหน่อยมาต้อนรับแขกบ้านต่างๆ
กำลังมาแล้วครับ กำลังมาแล้ว แขกมาหลายแล้ว ถ่ายคนสวยกัน โอ้ย เฮ็ดหยังดาราเนี่ยหยังเนาะ คุณแม่สวัสดีครับ ลงยูทูบด้วยแม่ ไปหมดเลยครับ ลุง ลุง แขกผู้พี่น้องเพิ่นมาเนาะ เพิ่นเชิญมันไปไสเนี่ย ลุกไปนี่แม่ล่ะ ลุกไปนี่แม่พี่น้อง ลุกขึ้น ลุกขึ้น
คุณเจ้าภาพ
เพิ่นว่าสิไปไส เพิ่นบ่จักหม่องไป ลุกขึ้นห้วย
บ่จักคือกัน สิข่อยพาไปไส
ก็บอกเพิ่นเชิญนั่ง เชิญเพิ่นนั่งโตหยังก่อนนะ เพิ่นยืนเก้ออยู่นี่นะ ลุก ว่าแม่นน้องว่านี่ ได้เชิญนั่งหาหม่องนั่งได้แม่ ไปทางคนน่ะ
มาร่วมด้วยช่วยกัน ตามคติอีสานเฮา
โอเคครับ พี่ๆ เพื่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องคนแปลงดิน เดี๋ยวพ้อกันตอนกำลังแห่ได้อพี่น้อง ช่วงแห่ ช่วงแห่